ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากคลิปที่แล้วเดโบได้โกหกอัลติมาและคาเรล่าและเขาก็ได้จากไปเพื่อไปสังเกตการณ์ริโมรุแล้วก็ทิ้งไว้แค่ลาพาสคนเดียวและลาพาสก็คิดว่าไม่มีใครดูถูกครอบครัวของเราการถูกฝูงชนทิ้งเอาไว้ข้างหลังทำให้ลาพาสรู้สึกเหงาเล็กน้อย แล้วเขาก็พูดออกมาว่าในกรณีนั้นไปช่วยท่านหญิงคาการิกันเถอะ หลังจากที่ทักทายที่โล่งแจ้งในที่ที่ไม่มีใครอยู่ลาพาก็ได้ออกจากที่นั่นไปด้วยโดยที่ไม่มีใครรู้สิ่งต่างๆก็ได้เปลี่ยนไป เหล่าปีศาจที่วิวัฒนาการมาเพื่อตอบสนองต่อความโกรธของริโมรุพวกเขาก็ได้สร้างร่างกายขึ้นมาใหม่ ในอัตราที่น่าตกใจมากพวกเขาได้รับความสามารถใหม่ทั้งหมดผ่านห่วงโซ่อาหารแล้วกลับไปสู่พลังที่สะสมเป็นระยะเวลาหนึ่งที่ริมูรุไม่รู้จัก เมื่อสักครู่นี้เองเจโร่ก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่ปีศาจไม่ได้ให้เหตุผลกับการวิวัฒนาการคนอื่นๆก็ยังไม่ตื่นไม่สามารถที่จะเข้าร่วมเร็วๆนี้ทั้งหมดนี้ไม่ได้หยุดเพียงแค่ขั้นตอนวิวัฒนาการที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเท่านั้นทั้งหมดก็ได้รับการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มขุมกำลังของริโมรุ มีประสิทธิภาพอย่างเหมาะสมกว่าสำหรับการต่อสู้ในโลกแห่งความเป็นจริงแม้แต่ขีดจำกัดสูงสุดก็ยังไม่มีใครรู้ก็ยังต้องเกินและพลังของริโมรุก็กำลังรอเวลาที่จะถูกปลดปล่อย และก็มีหลายคนอยู่ในเรือธงของจักรพรรดิลูดาร่าโดยที่มีคนโดเป็นหัวหน้าและดัมลาด้าที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา ในขณะที่มุมทั้งสี่โดยรอบได้รับการป้องกันโดยลำดับของอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุด6คน มอคอมก็ได้ยืนอยู่ข้างหลังคนโดและเลขที่เหลือทั้งหมดก็ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ที่นี่ทางขวาของลูดาร่ามันก็คือตำแหน่งตายตัวของเวอร์กินและเพื่อปกป้องลูดาร่าในกรณีที่เกิดเหตุการณ์สุดวิสัย เธอได้ทิ้งร่างแยกคู่ขนานตนสุดท้ายเอาไว้ที่นี่อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะเน้นพลังของเธอในการต่อสู้กับริโมรุเวอร์กินในปัจจุบันก็ได้ปล่อยให้ร่างกายนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วดึงสติกลับมาเพื่อให้มันแนบชิดอยู่กับลูดาร่าแล้วลูดาร่าก็ได้ลูบผมสีฟ้าของเวอร์กินอย่างนุ่มนวลในสภาพนี้และมองออกไปที่เวอร์กินที่อยู่ด้านนอกสิ่งที่กำลังจะพึมพำออกมาด้วยความเกลียดชังและเขาก็พูดว่านั่นเป็นข้อยกเว้นเป็นการตัดสินที่ผิดจากฉันสิ่งแรกที่ควรดูแลก็คือสไลด์ นี่มันเท่ากับประกาศว่าการต่อสู้ยังไม่จบลงจนถึงขนาดนี้ ถ้าสถานที่แห่งนี้อยู่ท่ามกลางการเฉลิมฉลองชัยชนะในการยึดเวเดล่ามาเป็นของพวกเขา อย่างไรก็ตามตอนนี้ไม่มีแม้แต่ คำใบ้ของกลิ่นอายนั้นเหลืออยู่ ทุกคนต่างก็รู้ว่าริมูรุเป็นศัตรูนำโดยจอมมารผู้ปรากฏกายริมูรุแม้แต่เหล่าลูกน้องระดับสูงก็ได้กลับมาด้วย แต่ในเวลานี้ลูเดล่าและคนอื่นๆ ก็ยังคงสงบนิ่งมากกว่า และต่อมาลูเดล่าก็พูดอีกว่า ที่หนีออกมาจากป้อมปราการแห่งความฝันดูเหมือนว่าจะประเมินพวกเขาต่ำไป เป็นเพราะเจ้าของซึ่งเป็นที่มาของพลังได้ถูกพรากไปจากเขา ที่เขากลับมามีชีวิตลูเดล่าก็ได้พ่นลมหายใจออกมาอย่างไรก็ตาม หลังจากที่ได้เห็นการโจมตีของคนโดถูกทำลายโดยริมารุเขาก็ต้องดูสถานการณ์ทั้งหมดด้วยความรู้สึกระมัดระวัง ยิ่งไปกว่านั้นมันคือปีศาจที่ริมารุอัญเชิญออกมานั่นแหละ ปัญหาก็คือปีศาจคณานับที่แบกรับร่างเนื้อนั่นมันสร้างปัญหามากพอ แต่ริมารุก็ได้เสริมกำลังเหล่าปีศาจตัวนั้นอีกครั้งต่อหน้าต่อตาฝูงชน เพราะมันไม่ชัดเจนว่าพวกเขาทำอะไรลงไป เขาจึงระวังไว้อย่างแน่นอน และต่อมาเขาก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าทัศยะ เธอไม่มีความเมตตาใช่ไหม และทัศยะก็ตอบว่าแน่นอน ผู้ทำลายเขตแดนและผู้สะกดคำทั้งสองอย่างนี้ไม่มีประสิทธิภาพมากพอสำหรับพวกเขา ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ฉันไม่สามารถเอาชนะได้ โดยไม่ต้องใช้ทักษะที่แท้จริงของฉัน คนโดได้ตอบกลับอย่างตรงไปตรงมา แล้วมองตรงไปที่จอมารริเมอรูและนึกถึงการตัดสินที่ผิดพลาดของเขาเอง เช่นเดียวกันกับลูเดล่ากล่าวว่าเขายังถือว่าริมูรุเป็นแค่คู่ต่อสู้ที่อันตรายอย่างยิ่ง ก่อนที่ลำดับความสำคัญก็คือการจับวูเดล่าดูเหมือนว่ามันจะผิด แทนที่จะไล่ตามพวกเขาเพียงคนเดียว พวกเขาก็ควรจะไล่ตามทั้งหมดทั้งวูเดล่าและริเมอรูแม้ว่าตอนนี้เขาจะรับรู้แล้ว แต่สถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไป คนโดก็รู้ว่าจอมมารริเมอรูเป็นศัตรูที่ประมาทไม่ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาใช้กลวิธีในการดักคู่ต่อสู้ของเขา ในกับดักและกำจัดพวกมันแยกออกจากกันเมื่อเขาพร้อม ตอนแรกริมูรุก็คิดว่าจะเอาเวเดล่าผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาออกไป เวเดล่าก็จะยอมจำนนโดยธรรมชาติ ตอนนี้ก็ยังการตัดสินของคนโดมันเป็นเรื่องที่ยุ่งเหยิง ในลักษณะเดียวกันกับที่ริมูรุเป็นสิ่งมีชีวิตที่มี skill เทียบเท่ากับเวเดล่า เวเดล่าเองก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มี skill เทียบเท่ากับริมูรุและเป็นเพราะว่าคนโดคนแรกที่รู้ว่าเขาได้สัมผัสกับเกียรติของคู่ต่อสู้ เขาจึงสังเกตริมูรุได้เร็วกว่าคนอื่นๆ การโจมตีที่ใช้ก็คือ การแบ่งแยกเขตแดนและการสะกดคำ ซึ่งมันเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของคนโดในช่วงเวลานี้ชินเมกาซอสไม่พร้อมใช้งานอย่างไรก็ตาม มันกลับกลายเป็นกลอุบายที่ไม่สามารถทำลายริมูรุได้เลย และไม่สามารถแม้แต่จะหยุดเขาไม่ให้เคลื่อนไหวได้ ตอนแรกคนโดก็คิดว่า หากเขากำจัดเวอร์เดล่าต้นกำเนิดพลังของริมุรุไป เขาก็จะกลายเป็นจอมมารผู้ไร้อำนาจ นั่นมันไม่เป็นความจริงเลย มันเป็นเจตจำนงที่รุนแรงและกดขี่ เพราะพันธมิตรถูกพรากไปจากเขาก็ควรจะคิดอย่างนี้ อย่างผ่านพ้นหากเขาไม่ใช้ทักษะสูงสุดในการท้าทายกับริมุรุเขาก็จะพ่ายแพ้ คนโดก็ตัดสินใจแบบนั้น เนื่องจากเขาพูดอย่างนั้นออกมาเหล่าทหารม้าทั้งสี่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้เช่นกัน และพวกเขาก็เลยคิดว่าจะให้ลองใช้พลังของลูราล่าที่เพิ่มเข้ามาก่อนหน้านี้โดยคอนโด ไม่จำเป็นต้องถามลูราล่าเองก็เข้าใจว่าริมุรุนั้นเป็นภัยคุกคามเพียงใด สเตลลี่เขาได้แจ้งให้เห็น ที่จะเป็นจุดร่วมของทุกคนในปัจจุบันเลขหลักเดียวแข็งแกร่งที่สุด ที่ลูราล่าได้ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะรวบรวมพวกเขามา ด้วยเหตุนี้การคุกคามของศัตรูจะต้องได้รับอนุมัติ ให้กลายเป็นของพวกเขา และต้องได้รับการแจ้งเตือนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด ในการตัดสินใจในช่วงเวลาวิกฤตริมุรุก็เป็นภัยคุกคาม แต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ไร้ยางอายตราบใดที่เขาไม่ประมาทแต่ตอนนี้ จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการสูญเสียพลังการต่อสู้ที่รวบรวมมาได้อย่างยากลำบากลูราล่าก็ยังคงระมัดระวังตลอดเวลาจนกระทั่งการประลองครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เขาก็หวังว่าการท้าทายกับกีด้วยผู้เล่นตัวจริง หลังจากสภาพที่เป็นอยู่ก็ใกล้จะมาถึงชัยชนะแล้ว การยึดวาร่ามาได้ทำให้เกิดข้อได้เปรียบอย่างมากต่อจักรพรรดิในความคิดเห็นของลูราล่าเหลืออีกเพียงแค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้นในการดวลตัวละครตัวสุดท้าย เพื่อชัยชนะของเขา และกีก็ไม่อนุมัติให้ล่วงเวลาดังกล่าว ดังนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าลูราล่าเลือกที่จะใช้เวอร์ดาร่า จัดการกับรีโบโลและด้วยการสนับสนุนจากเวอร์กิน เขาก็มั่นใจว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา และในขณะเดียวกันมันก็ขึ้นอยู่กับคนโดและคนอื่นๆ ที่จะจัดการกับลูกสมุนของรีโมรุเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีกต่อไป และถ้าเป็นไปได้ลูราล่าก็ต้องการที่จะควบคุมรีโมรุเอาไว้ภายใต้คำสั่งของเขาเช่นกัน แต่เนื่องจากว่าสิ่งต่างๆมันได้กลายเป็นสิ่งที่เขาต้องแยกแยะออกไป เป้าหมายที่แท้จริงของเขาเวอร์ดาร่าอยู่ในการควบคุมแล้ว และแผนการนี้ไม่สามารถปล่อยให้วนเวียนอยู่เหนือการควบคุมได้ เนื่องจากว่าจอมมารอสูรในท้องที่นี้เดิมทีบางสิ่งที่เหมือนกับจอมมารนั่นมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางมาก เมื่อเทียบเท่ากับตระกูลมังกรที่แท้จริง ด้วยเหตุผลนี้เองที่ลูดาร่าเขายอมรับว่าริมูรุเป็นภัยคุกคามในด้านหนึ่ง และการตัดสินว่าการต่อสู้ก็ไม่น่าจะล้มเหลว เผ่าพันธุ์มังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลก เนื่องจากว่าพวกเขามีเมล็ดพันธุ์มังกรถึง2เม็ดอยู่ในมือของเขา ความพ่ายแพ้ของริมูรุมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ลูดาร่าจะคิดอย่างนั้น แต่มันก็ไม่เหมือนกับว่า ไม่มีอะไรจะทำได้ และเขาก็ได้สังเกตการอยู่ตอนนี้ แล้วเขาก็คิดในใจว่าทำไมตอนนั้นทำไมเวอร์ดาร่าถึงได้หยุดการต่อต้านการครอบงำของข้า มันมีข้อสงสัยเพียงเล็กน้อย หากมีเวลาเพียงพอการครอบครองของเขา จะประสบความสำเร็จในที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเวล่าก็ต้องยอมแพ้ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลอย่างไรก็ตามลูลาล่าก็รู้สึกเสมอว่ามันมีเหตุผลมากกว่านั้น ข้อเท็จจริงเพียงว่าลูลาล่าสามารถสัมผัสได้ถึงความโกรธของเวล่าที่ไม่เปลี่ยนแปลงผ่านอำนาจของกษัตริย์ แสดงให้เห็นว่ามังกรวายุคลั่งไม่ใช่ตัวละครประเภทที่จะยอมแพ้ง่ายๆ มันเป็นไปได้ไหมที่เวอร์ล่ากำลังจะปกป้องบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกว่าตัวเขาเอง ความสงสัยดังกล่าวก็ยังคงอยู่ในจิตใจของลูลาล่าหากเป็นกรณีที่สำคัญ และเขาก็ได้บ่นพึมพำออกมาว่าไม่ ฉันไม่คิดอย่างนั้นลูลาล่าก็ได้ส่ายหัวปฏิเสธ เวอร์กินก็ได้กลับเข้าอยู่ในร่างของมนุษย์ จากนั้นก็มาที่ด้านข้างของเวอร์ล่า จากนั้นก็ดิ่งเข้าไปใกล้ศีรษะของน้องชายของเธออย่างอ่อนโยน ในรูปเกล็ดมังกรของเขา แล้วก็พูดว่าเด็กดีครั้งต่อไปนี้ ที่เจ้าลืมตาตื่นขึ้นมาเราจะเป็นเพื่อนกัน และฉันก็จะหวงแหนเจ้า เวอร์กินก็มีลางสังหรณ์ว่าเกมยาวๆนี้มันกำลังจะจบลง อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ทันใดที่ริมุรุปรากฏตัวขึ้นมา ผู้ขัดขวางที่ไม่ได้รับคำแนะนำทำให้อารมณ์ของเวอร์กินที่แย่ลงมากกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันเธอก็เริ่มรู้สึกถึงวิกฤตเช่นเดียวกัน อีกฝ่ายก็หนีออกมาจากป้อมปราการแห่งความฝันได้อย่างไรทำให้เธอประหลาดใจอย่างมาก จากนั้นต่อหน้าของเวอร์กิน ซึ่งกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อไป สิ่งต่างๆก็ได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่คาดไม่ถึง ริมุรุก็ได้เรียกปีศาจจำนวนมากออกมาแล้ว และให้พลังแก่พวกมัน ราวกับว่าจงใจจะทำให้ผู้คนอยู่ที่นี่เห็น แล้วนี่มันก็คือการยั่วยุ มันเป็นการกล้าเกินไปที่จะแสดงทักษะของเขาต่อหน้าเวอร์กิน และหยุดมันถ้าทำได้นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เทสทาราซาอัลติมาและคาเรล่าทั้ง3คนนั้นท่ามกลางปีศาจที่ถูกเรียกมาโดยริมุรุได้พัฒนาขึ้นมาเป็นจอมมารที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงขึ้นไปอีก เวอร์กินผู้ซึ่งสร้างความรู้สึกค่อนข้างต้นได้ระมัดระวังริมุรุอย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนอื่นๆที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย ความโกรธของริมุรุทำให้เกิดความผันผวน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อยู่ในระดับเดียวกันกับเวอร์ล่าน้องชายของเธอสลายเพียงตนเดียวที่กลายเป็นจอมมาร แต่ด้วยระดับการครอบงำเดียวกันกับเผ่ามังกรที่แท้จริงของเธอเอง มันเป็นความจริงที่ทำให้เวอร์กินไม่อยากจะเชื่อ เพียงอย่างเดียวทำให้ชัดเจนว่ามันต้องมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น หากเพียงได้ยินรายงานดังกล่าวจากคนอื่น เวอร์กินก็คงจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้และได้หัวเราะเยาะออกมา และเนื่องจากว่าเธอได้เห็นมันกับตาของตัวเอง เธอจึงแทบจะไม่เชื่อ ต่อหน้าต่อตาเธอจอมมารที่เหมือนกับหญิงสาวคนนี้ ก็ยังคงปล่อยคลื่นความโกรธที่ควบคุมไม่ได้อยู่ ความผันผวนนี้มันชัดเจนเกี่ยวกับอันตรายของเขา มนุษย์ที่ไม่สามารถทนได้ก็จะตายทันทีจากที่สัมผัสกับความผันผวนนี่ และมันก็ไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้น สิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าใด ๆ ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าที่จะสามารถเรียกได้ว่าแข็งแกร่ง และสิ่งที่มนุษย์กำหนดก็คือเป็นระดับ A และจะตายถ้ามันไม่สามารถต้านทานได้ มันคือจอมมารอย่างท่วมท้นที่สามารถวัดค่าเทียบเท่ากับเผ่ามังกรที่แท้จริงได้ แล้วต่อมาเวอร์กินก็คิดในใจว่าเอาล่ะจะทำอย่างไรดีตอนนี้สไลม์นั่น เป็นสิ่งมีชีวิตที่แม้แต่ยุคดึกดำบรรพ์ก็ยังรับใช้ ฉันคิดว่าเด็กคนนั้นจะถูกหลอก แต่ก็ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง ถ้าเป็นเพียงแค่เวอร์เดล่าก็เป็นไปได้ที่เขาจะถูกหลอก อย่างไรก็ตามมันก็เป็นไปไม่ได้ที่วิธีการนั้นมันจะได้ผลกับเวอร์เดล่าดั้งเดิมแล้วที่ความฉลาดและเกมโกงมันทับซ้อนกันอยู่ และเวอร์กินก็เข้าใจว่าจะต้องแก้ไขแผนการ ออร่าครอบงำของจอมมารที่ริมุรุกำลังแผ่ซ่านออกมานี้สามารถแสดงให้เห็นว่า มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวของจอมมารริมุรุเอง และมันก็ไม่ผิดที่จะคิดอย่างนั้น เมื่อเธอคิดเกี่ยวกับมัน การเติบโตของเวอร์เดล่ามันก็น่าทึ่งมากเช่นกัน ถ้าเป็นเมื่อ 300 ปีก่อนเวอร์เดล่าจะไม่สามารถทำให้เวอร์กินได้รับบาดเจ็บได้ อย่างไรก็ตามเขาก็สามารถต่อสู้ได้อย่างดี เป็นพิเศษในช่วงเวลาสั้นๆ นับจากเวลาที่ผนึกถูกปลดจนถึงขณะนี้ เหตุผลสำหรับการเติบโตของเวอร์เดล่าซึ่งเกินความคาดหมายของเธอมากก็เป็นเพราะว่าสไลม์ที่อยู่ตรงหน้าของเธอเช่นกัน แล้วเธอก็คิดอีกว่า ฉันกำลังจะกลับบ้านไปพักผ่อนและวางแผนการเมื่อความเหนื่อยล้าของฉันหมดไป แต่ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ รู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะเป็นภัยคุกคามหายนะ ของการดำรงอยู่ของลูเรล่า หากไม่กำจัดสไลม์นี่ที่นี่ตอนนี้ เวอร์กินเธอก็ได้ตัดสินใจ เธอยอมรับเพื่อที่จะบดขยี้ริมุรุจนสิ้นซาก ถ้าเธอไม่สามารถแก้ไขปัญหาตอนนี้ได้ อนาคตก็ต้องเจอกับอันตราย นั่นก็คือการตัดสินใจของเวอร์กิน ซึ่งแม้แต่ว่าตอนนี้มันเป็นการใช้มานาจำนวนมากไปในการต่อสู้ แต่เธอก็ได้ฟื้นคืนสภาพที่สมบูรณ์หลังจากที่เธอได้รับออร่าจากเวอร์เดล่า และสำหรับเวอร์เดล่าแม้หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดครั้งนั้น การเผาผลาญก็ไม่มากนักกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเวอร์กินก็จะไม่มีปัญหาใดๆ แม้ว่าเธอจะต้องต่อสู้อย่างเต็มกำลังอีกต่อไป เวอร์กินค่อยๆกลับมาเป็นท่าทีต่อสู้อีกครั้ง และเธอก็ได้ละทิ้งความคิดที่ว่า ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น และคิดว่าตัวเธอจะชนะ เรียกได้ว่าเป็นความประมาทที่นำไปสู่สถานการณ์ปัจจุบัน ในเวลานั้นถ้าริมุรุถูกกำจัดในป้อมปราการแห่งความฝันริมุรุก็คงไม่สามารถอัญเชิญปีศาจได้ ในกรณีนั้นคำถามเดียวที่เหลืออยู่ก็คือชัยชนะในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับกี เมื่อคิดแบบนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่ดี แต่ก็ไม่ได้แย่ที่สุดจักรวรรดิก็ยังคงมีโอกาสที่ดีในการชนะ และตราบใดที่ไม่มีข้อผิดพลาดอีกต่อไป การแก้ไขศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าของเธอ โดยไม่มีปัญหาก็จะเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นกลับกลายเป็นว่าคุณเกียจค้าน ตรงกันข้ามกับที่เวอร์กินได้คิดเอาไว้ มีเพียงแค่ริมรุเท่านั้นที่มาที่นี่ พอเธอเห็นริมุรุคนเดียวเธอก็คิดในใจว่านั่นเป็นชัยชนะ หากพวกเขาทั้งหมดมาที่ฉัน ฉันก็ต้องแก้ไขด้วย ไม่ว่าริมุรุจะคุ้มกันป้องกันมากเพียงใด มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสูญเสียตราบใดที่ทั้งตัวเธอและเวอร์เดล่าเข้าโจมตีพร้อมกัน หรืออย่างที่เวอร์กินคิดอย่างไรก็ตาม การต่อสู้จะต้องชนะและแพ้ในคราวเดียวกัน คนของจอมมารริมุรุก็จะมาขวางทาง มันอาจจะมีอันตรายถ้าการต่อสู้มันยืดเยื้อ นั่นเป็นเหตุผลที่เวอร์กิน เลือกที่จะเผชิญหน้ากันในช่วงเวลาสั้นๆ และมันก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น หากเธอเป็นคนประเภทที่ปฏิบัติตามสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วต่อมาลูดาร่าก็ได้ออกคำสั่งถึงเวอร์ดาร่าให้โจมตีริโมรุ พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่าหืมคุณรู้สึกถึงอันตรายของบุคคลนั้นเหมือนกันกับฉันใช่ไหม ในกรณีนี้ไม่จำเป็นต้องลังเลเวอร์ดาร่าก็ได้ตอบสนองต่อคำสั่งของเวอร์กิน และลูดาร่าก็ได้ปลดปล่อยราชันแห่งการปลดปล่อยของลูดาร่าเมื่อเห็นริโมรุเทียบเท่ากับตัวเองมันก็เป็นอันตราย ซึ่งบรรเทาเวอร์กิน เนื่องจากว่าจักรพรรดิไม่ได้ประมาท ฝ่ายของเขาเองก็ต้องชนะอย่างแน่นอน ด้วยสองเมล็ดพันธุ์มังกรที่แท้จริง ที่แข็งแกร่งที่สุดต่อสู้ด้วยกันในเวลาเดียวกัน มันก็จะเกิดการสูญเสียที่คาดไม่ถึง การต่อสู้อันน่าสยดสยองกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แล้วทันใดนั้นริมูรุก็ได้พุ่งเข้าไปหาตัวเวอร์กินโดยตรง และด้านหน้าของริมูรุเวอร์เดล่าก็ได้คำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า บรรยากาศสั่นสะเทือนด้วยเสียงคำราม และเวอร์เดล่าก็ได้บินออกไป และเวอร์กินเธอก็ติดตามเขาออกไปด้วย แล้วเธอก็คิดในใจว่าเขาแน่ใจหรือว่าเขาจะได้รับชัยชนะ และหลังจากที่เสียงคำรามฝ่ายตรงกันข้าม ก็เริ่มโจมตีเพื่อกำจัดจอมมารริมูรุโดยตรง ทันทีที่เวอร์เดล่าขึ้นมา เธอก็ได้ใช้กำลังเต็มที่ และการโจมตีของพายุที่เวอร์กินยังคงทนได้ เสียงคำรามแห่งการทำลายล้างก็ได้มาถึงริมูรุ และในตอนนั้นริมูรุก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากอาจารย์ราฟาเอล
สังเกตในความคาดหมายของการโจมตีของพายุ เราจะปลดปล่อยการป้องกันที่สมบูรณ์ของราชาแห่งพันธสัญญา ด้วยพลังอันสูงสุดการทำให้ความยาวคลื่นเป็นกลางและทำให้ไม่มีประสิทธิภาพ
ตรงกันข้ามกับอาจารย์ราฟาเอลที่พร้อมที่จะทำการป้องกันอัตโนมัติริมุรุก็ได้ออกคำสั่งบังคับริมุรุก็พูดว่าโง่หรือไงไปให้พ้นแม้ว่าอาจารย์ราฟาเอลจะเชื่อฟังคำสั่งนี้ในทันทีแต่ส่วนหนึ่งของอาณาจักรเลขคณิตก็ไม่สามารถเข้าใจเจตนาของริมุรุได้การป้องกันสมบูรณ์แบบที่เสนอมาและโต้ตอบคำตอบที่เหมาะสมที่สุด ในบรรดารูปแบบของระดับการกระทำต่างๆอย่างไรก็ตามริมุรุก็ได้ปฏิเสธอาจารย์ราฟาเอลสิ่งนี้ทำให้อาจารย์ราฟาเอลค่อนข้างจะสั่นคลอนแม้ว่าจะมีบางส่วนเล็กๆของสนามเลขคณิตเท่านั้นที่มีปฏิกิริยาแต่อาจารย์ราฟาเอลก็สร้างความวุ่นวายแต่ริมุรุก็ยังเพิกเฉยต่ออาจารย์ราฟาเอลมาหลายครั้งแล้วและคราวนี้มันก็แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเป็นเพราะว่าอาจารย์ราฟาเอลได้ต่อสู้กับริมุรุมาเป็นเวลานานซึ่งนำไปสู่ความรู้สึกเช่นนั้นในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายในฐานะทักษะหรือว่าส่วนหนึ่งของกฎแห่งโลกการรู้เช่นนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงนี้เสียงคำรามที่พังทลายได้กวดผ่านริมุรุซึ่งพยายามจะหลบเลี่ยงทันทีหลังจากนั้นการป้องกันสมบูรณ์แบบที่ปกติจะเคยปกป้องริมุรุก็ได้ถูกเจาะเข้าไป และมันก็ได้เกิดระเบิดขนาดใหญ่ขึ้นที่สถานที่ที่ริมุรุอยู่ในขณะนี้และพลังทำลายล้างของเสียงคำรามแห่งการทำลายล้างก็ได้โหมกระหน่ำที่นั่นหากการหลบหลีกช้าลงอีกก้าวหนึ่งความเสียหายของริมุรุก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเห็นสิ่งนี้ระดับความสับสนของอาจารย์ราฟาเอลก็ได้เพิ่มขึ้นอีกครั้งและอาจารย์ราฟาเอลก็ตอบว่า
การคำนวณล้มเหลว ไม่แปลกใจ มันไม่สามารถเข้าใจได้เลย
ทำไมตัวริมุรุถึงได้มันมาการคำนวณนั่นมันสมบูรณ์แบบโดยไม่มีข้อผิดพลาดในกรณีนี้อาจารย์ราฟาเอลเริ่มเรียกค้นหาข้อมูลด้วยความคิดของเขามันพลาดเงื่อนไขบางอย่างไปอย่างไรก็ตามแม้ว่าอาจารย์ราฟาเอลจะสามารถเอาชนะความเร็วของคอมพิวเตอร์ควอนตัมได้อย่างง่ายดายแต่ก็ยังไม่ทราบสาเหตุมันหายไปพร้อมกับสายลมมันควรจะเป็นการป้องกัน 100% ตามการคาดการณ์อาจารย์ราฟาเอลก็อดไม่ได้ที่จะพูดในสิ่งที่เขาไม่ต้องพูด มันยากที่จะเชื่อว่าอาจารย์ราฟาเอลกำลังพยายามหาเหตุผลทักษะที่แตกต่างได้รับการป้องกันตัวเองมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ยังคงเป็นการต่อสู้และไม่ใช่โอกาสสำหรับการตรวจสอบอย่างสบายๆอาจารย์ราฟาเอล ก็ได้เกิดความโกลาหลหลังจากที่ถูกริมุรุตำหนิและริมุรุก็พูดกับอาจารย์ราฟาเอลว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำเป็นโง่เวเดล่ามีราชันแห่งความถ่องแท้เมื่อฉันจำได้มันก็มีบางอย่างที่เรียกว่าการจัดการความน่าจะเป็นหรืออะไรทำนองนั้นใช่ไหมเมื่อได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นอาจารย์ราฟาเอลก็นึกถึง ใช่แล้วมันถูกต้องทำไมถึงได้ลืมบางอย่างที่สำคัญไปมันแปลกมาก ในตอนนั้นอาจารย์ราฟาเอลก็รู้สึกถึงมีบางอย่างที่ผิดปกติ สามารถสันนิษฐานได้ว่าเขาถูกรบกวนโดยใครบางคน แต่ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด มันไม่ถูกต้องที่จะส่งต่อสิ่งนี้ไปยังริมุรุอาจารย์ราฟาเอลก็ลังเล และริมุรุก็ได้หาเหตุผลไม่เจอ และด้วยความภาคภูมิใจของตัวอาจารย์ราฟาเอล อาจารย์ราฟาเอลก็ไม่ต้องการที่จะยอมรับมันจริงๆ แต่ถ้าสภาพที่เป็นอยู่ยังคงอยู่ โอกาสที่ริมุรุจะเสียหายก็คงมีสูง เขาก็ควรจะบอกว่าการคำนวณได้กลายเป็นแบบนี้ไปตั้งแต่การถูกตราหน้าว่าไร้อำนาจโดยริมุรุเท่ากับว่าสูญเสียความหมายของการดำรงอยู่ในฐานะ อาจารย์ราฟาเอล ราชันแห่งภูมิปัญญา การพิจารณาปัญหาเหล่านี้เพียงอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นการทรยศต่อเจ้านาย ทักษะนี้ลังเล อย่างน่าประหลาดใจสถานการณ์ที่ไม่ได้รับอนุมัติให้มีอยู่จริง ขณะที่อาจารย์ราฟาเอลตกอยู่ในความสับสนอย่างรุนแรงคำพูดของริมุรุก็ได้ปรากฏขึ้นมาว่าเวเดล่าพูดเกินจริงอยู่เสมอ แม้ว่ามันจะแทนที่การคำนวณที่สมบูรณ์แบบของฉัน แต่มันก็ไม่น่าเหลือเชื่อ ยิ่งไปกว่านั้นอย่าสะดุดเมื่อพ่ายแพ้แม้แต่น้อย การคาดคะเนไม่ได้ผลกับเวเดล่า คุณก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ อย่าคิดมากและเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของเวเดล่า และคุณก็จัดการกับเวอร์กิน ริมุรุก็ได้พูดสิ่งที่เขาอยากจะพูดพอแล้วสำหรับอาจารย์ราฟาเอล ราชาแห่งภูมิปัญญาที่เป็นเพียงแค่ทักษะก็เหมือนกัน ถือว่าเป็นคู่หูของเขาจริงๆ ได้โปรดตรงข้ามคือสองคน แต่ฉันกับคุณก็เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะบีบคอเวอร์กิน และฉันก็จะหาโอกาสที่จะปลดปล่อยเวอร์ล่าให้เป็นอิสระ ดังนั้นคุณก็ควรจะค้างอยู่ในนั้น ได้โปรดช่วยฉันด้วยคู่หูของฉัน คำพูดเหล่านี้ได้บรรเทาความคิดที่สับสนและตื่นตระหนักของอาจารย์ราฟาเอล มันเป็นสิ่งที่พึ่งพาได้ แม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดไป แต่ริมุรุก็ยังคงไว้วางใจเธอ ปรมาจารย์ที่ต้องการสิ่งที่ควรจะเป็นมากกว่าตัวแสดง ความไม่สบายใจก็ได้หายไป อาจารย์ราฟาเอลผู้ได้ความมั่นใจของตนเองกลับมาแล้ว ก็ได้ตอบว่า
เข้าใจแล้ว ฉันเห็น จากนี้ไปเราจะไปยังบุคคลที่ชื่อเวลกริน
พอดีเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าใช่นั่นแหละริมุรุเป็นปรมาจารย์ผู้ที่เป็นที่รักของอาจารย์ราฟาเอล อาจารย์ราฟาเอล และไม่เคยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่สามารถถูกกักขังได้ด้วยความแน่นอนของเขา ความน่าจะเป็นดังนั้นจงใช้หัวใจและไว้วางใจให้เขาปฏิบัติตามการกระทำของเขา เมื่อมาถึงจุดนี้ริมุรุก็ได้โยนประโยคทิ้งสุดท้ายราวกับว่าไม่มีอะไรริมุรุก็พูดว่าอีกอย่าง ฉันยังไม่ได้ตั้งชื่อให้กับเธออย่างเป็นทางการ ฉันเคยเรียกเธอว่า อาจารย์ราฟาเอล ราชาแห่งภูมิปัญญาคู่หูของฉัน หรือว่าอะไรก็ตาม ในเวลาแบบนี้มันเล็กน้อย แต่ว่าฉันจะให้ชื่อกับเธออย่างเป็นทางการ เมื่อได้ยินเช่นนั้นราฟาเอลก็ได้งงสับสนกับคำพูดของริมุรุ และมันก็เข้าใจยากสำหรับอาจารย์ราฟาเอล และความรู้สึกมหัศจรรย์ใจนั้นก็คือความสับสน นั่นก็คือชื่นชมยินดี นั่นคือการแสดงความรู้สึกที่แน่นอนที่ไม่สามารถอธิบายได้เหล่านี้ มันทำให้เป็นไปไม่ได้ที่อาจารย์ราฟาเอลจะซ่อนความครอบงำของตนเอง ตอนนี้อาจารย์ราฟาเอลก็อยู่ในภวังค์แห่งความสับสนเป็นอย่างมาก และในขณะเดียวกันก็เข้าใจเจตนาของริมุรุด้วย เมื่อโวดาร่าถูกพรากไปริมุรุก็น่าจะเสียใจอย่างมากกว่าใครๆ แต่แม้ในสถานการณ์เช่นนี้เขาก็ยังมองหาคนอื่นอยู่ และต่อมาริมุรุก็ได้พูดว่านั่นสินะ ดูสิ แล้วชิเอลล่ะเธอสอนฉันมามากมาโดยตลอด จากนี้ไปจะเรียกเธอว่าชิเอล เป็นอย่างไรบ้าง อาจจะไม่ถูกใจแต่ต้องทน หากเธอมีความคิดเห็นก็ออกไปที่มังกรแดงตัวนั้น ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า